คืนหนึ่งในกรุงเทพซอยมืดแห่งหนึ่ง Mae Mali ต้องปกป้องลูกชายจากเงาลึกลับที่คอยตามติดทุกฝีเท้า คุณจะเชื่อหรือไม่ เงานั้นไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แล้วแม่ลูกจะเอาตัวรอดจากพลังลึกลับนี้ได้หรือไม่ ถนนในกรุงเทพมหานครซ่อนตัวอยู่ในความมืดของค่ำคืน แสงไฟสลัวจากโคมไฟริมถนนส่องประกายระยิบระยับ Mae Mali ถือถุงเล็กๆในมือเดินอย่างเร่งรีบ หัวใจเต้นแรงหายใจหอบ จูเนียร์ลูกชายของเธอวิ่งตามมาเบาๆ นิ้วเล็กๆของเขากำแน่นกับมือของ Mae Mali กลิ่นความชื้นและแดดผสมกันอยู่ในอากาศ เสียงร้านค้าไกลๆดังแว่วมาเป็นระยะ ทันใดนั้น Mae Mali ได้ยินเสียงระเบิดเบาๆ พื้นดินสั่นเล็กน้อย เธอค้อมตัวปกป้องลูกชาย บนใบหน้าปรากฏร่องรอยของความกลัว ดวงตาของจูเนียร์โตขึ้นด้วยความตกใจ ทั้งสองวิ่งเข้าซอยมืด หัวใจ Mae Mali เต็มไปด้วยความวิตก ทุกก้าวยิ่งเร่งความเต้นของหัวใจ แสงไฟถนนริบหรี่ในสายตา Mae Mali รู้สึกเหมือนมีใครตามมา วัตถุรอบตัวเคลื่อนไหวเงียบๆ โลกเหมือนหยุดหมุนชั่วขณะ เธอหยุดที่มุมซอย Mae Mali หายใจลึกมองตาลูกชาย สายตาของทั้งสองบอกเล่าความรักและความกลัว Mae Mali กอดจูเนียร์แน่นพยายามเข้มแข็ง เงาใกล้เข้ามาอย่างช้าๆ มือของ Mae Mali สั่น ทันใดนั้นเสียงกรีดดังขึ้นในซอย ความเย็นสัมผัสบนใบหน้า รูปปั้นเก่าล้มลงจากริมถนน เศษเล็กๆกระจัดกระจายบนพื้น Mae Mali กอดลูกชายแน่นขึ้น น้ำตาแห่งความกลัวไหลออกมา ร่องรอยวัฒนธรรมเก่าปรากฏบนกำแพง เหมือนเรื่องราวเก่าๆฟื้นขึ้นมา Mae Mali รู้สึกว่าทุกสิ่งกำลังเปลี่ยนไป เงาทุกเงาซ่อนความลับ จูเนียร์ตัวสั่น Mae Mali ปลอบด้วยความรัก เรื่องราวของการเสียสละดังอยู่ในความเงียบของซอย เงาเริ่มปรากฏเป็นรูปร่าง Mae Mali ดึงลูกชายเข้ามาใกล้ ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวแต่ก็แข็งแกร่ง ช่วงเวลานี้เต็มไปด้วยการแก้แค้นและเรื่องราวในอดีต Mae Mali อธิษฐานให้ปลอดภัย กลิ่นเก่าๆและฝุ่นละอองลอยขึ้นในอากาศ Mae Mali และจูเนียร์จับมือแน่น ความรักการเสียสละและวัฒนธรรมฝังอยู่ในใจ จูเนียร์อยากพูดแต่ความกลัวทำให้พูดไม่ออก Mae Mali พยักหน้าเบาๆบอกทุกอย่างจะดีขึ้น แสงจากซอยสาดส่องบนใบหน้าอีกครั้ง เงาหายไปอย่างช้าๆแต่หัวใจยังเต้นแรง Mae Mali กอดลูกชายด้วยความรัก ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความกลัวและความรักผสมกัน เธอรู้ว่าการเสียสละไม่ง่าย แต่ด้วยพลังแห่งความรักทุกสิ่งสามารถผ่านไปได้ ถนนกรุงเทพกลับมาเงียบสงบ แต่เรื่องราวของ Mae Mali และจูเนียร์ยังไม่จบ ถนนในกรุงเทพมหานครมืดสนิทมากขึ้น แสงไฟสลัวจากโคมไฟริมถนนเหมือนจะไม่สามารถส่องทางให้ชัดเจน Mae Mali เดินเร่งฝีเท้ามือกำถุงเล็กแน่น จูเนียร์วิ่งตามหลังเงยหน้ามองแม่ด้วยตาเบิกกว้าง ความเงียบเข้าปกคลุมทุกเสียงที่เคยคุ้นกลับฟังดูแปลกประหลาด เสียงฝีเท้าของใครบางคนดังขึ้นเบาๆตามหลัง Mae Mali หยุดและฟัง หัวใจเต้นแรงรู้สึกถึงลมเย็นพัดผ่านหลังคอ จูเนียร์จับมือแม่แน่นขึ้น แววตาเต็มไปด้วยความกลัวและความไม่แน่ใจ เธอมองซอยข้างหน้ามันมืดลึกเหมือนปากเหว แม้แต่เสียงรถที่เคยดังกลับรู้สึกห่างไกลและเบาบาง Mae Mali พยายามกลั้นใจเดินต่อ ทันใดนั้นเสียงกรีดแหลมดังขึ้นมาจากซอยด้านข้าง เงาทึบผ่านหน้าต่างตึกเก่า เธอมองไม่ชัดแต่หัวใจรู้สึกถึงอันตราย จูเนียร์ร้องเรียกชื่อแม่เสียงสั่น Mae Mali ก้มลงกอดลูกไว้แน่น ในอากาศมีกลิ่นฝุ่นและความชื้นปะปนกับกลิ่นเก่าของไม้ผุ แสงไฟคมสลัวสะท้อนบนกำแพงทำให้เห็นเงาที่ขยับไปมา ทุกครั้งที่ Mae Mali ขยับหัวใจเหมือนจะหลุดออกจากอก เงาที่เคลื่อนไหวอยู่ด้านหลังช้าๆแต่มั่นคง เธอรู้สึกได้ว่าใครบางคนกำลังจ้องมองทุกก้าว เสียงลมพัดใบไม้กระทบผนังตึกดังเป็นจังหวะ Mae Mali พยายามสงบใจแต่ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนบีบคั้น จูเนียร์ตัวสั่นเธอเอื้อมมือไปลูบหัวปลอบใจ ทันใดนั้นเสียงกระแทกดังใกล้ๆข้างถนน เหมือนใครบางคนโยนวัตถุหนักลงพื้น Mae Mali ก้าวถอยหลังหัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ จูเนียร์เกาะแขนแม่แน่นพูดไม่ออก เงาที่เห็นเหมือนจะใกล้เข้ามาทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียด Mae Mali รู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนชั่วขณะ ทุกลมหายใจเป็นเหมือนนาฬิกานับถอยหลัง ความรักระหว่างแม่ลูกและความกลัวปะปนกันอย่างรุนแรง Mae Mali กอดลูกชายไว้แน่นพยายามสื่อสารว่าทุกอย่างจะปลอดภัย แต่ความเงียบกลับตอบกลับเงาที่อยู่ไกลๆกลับค่อยๆเคลื่อนใกล้เข้ามา จูเนียร์สบตาแม่น้ำตาไหลออกมาอย่างช้าๆ Mae Mali รู้ว่าพวกเขากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ชัด หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิทแต่ความตึงเครียดกลับหนาแน่น นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทั้งความรักการเสียสละและความลึกลับมาบรรจบกัน เงาที่เคลื่อนเข้ามาใกล้ Mae Mali และจูเนียร์เริ่มชัดเจนขึ้น มันเหมือนร่างคนแต่รูปร่างไม่ชัดเจน ดวงตาที่ส่องประกายในความมืดทำให้ Mae Mali ขนลุก เธอกอดลูกชายแน่นขึ้น จูเนียร์ร้องเรียกชื่อแม่เสียงเบาแต่หัวใจเต้นแรง ทุกอย่างเงียบสงัดแต่ความตึงเครียดยังคงกดทับ Mae Mali รู้สึกเหมือนเวลาแช่แข็ง ทุกลมหายใจของเธอและลูกชายกลายเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจ ร่างนั้นเคลื่อนเข้ามาอีกก้าว เสียงฝีเท้าของมันเบาแต่ชัดเจนเกินกว่าจะมองข้าม Mae Mali ลากจูเนียร์ไปยังมุมมืดของซอย ร่างนั้นหยุดอยู่ตรงกลางถนน แสงไฟสะท้อนบนหน้าของมันทำให้เห็นรอยแผลและรอยสักเก่า Mae Mali รู้ทันทีว่าเงานี้ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา มันเต็มไปด้วยความแค้นความเกลียดและพลังลึกลับ จูเนียร์ตัวสั่นเธอกอดเขาแน่น ไม่ต้องกลัวแม่อยู่ตรงนี้ Mae Mali พูดด้วยเสียงสั่นเครือ แต่เสียงของเธอเหมือนไม่สามารถทะลุผ่านความมืดนั้นได้ ทันใดนั้นร่างนั้นขยับช้าๆ เหมือนมันพยายามจะสื่อสาร Mae Mali เห็นวัตถุเล็กๆตกอยู่บนพื้นข้างมัน เป็นรูปปั้นเก่าที่แตกเป็นชิ้นเล็กๆ กลิ่นเก่าของไม้ผุและฝุ่นลอยขึ้นมา เธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เชื่อมโยงกับอดีต รอยสักบนร่างนั้นคล้ายสัญลักษณ์ไทยโบราณ ราวกับมันกำลังตามล่าอะไรบางอย่าง Mae Mali รู้สึกถึงความผิดปกติในอากาศ เธอไม่สามารถละสายตาไปจากเงานั้นได้ จูเนียร์มองแม่ด้วยความกลัวและความสงสัย Mae Mali พยายามปลอบใจลูกแต่หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบแตก ร่างนั้นก้าวเข้ามาใกล้กว่าเดิม Mae Mali ก้มตัวลงเพื่อปกป้องจูเนียร์ แต่สายตาของเธอจับต้องอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่บนพื้น เศษกระจกเล็กๆสะท้อนแสงไฟทำให้เห็นใบหน้าของร่างนั้นชัดขึ้น มันเป็นใบหน้าที่คุ้นเคยเหมือนใครบางคนจากอดีตของ Mae Mali ความทรงจำเก่าๆพุ่งเข้ามา เรื่องราวของความรักการเสียสละและการแก้แค้น Mae Mali รู้ทันทีว่าร่างนี้เกี่ยวข้องกับตำนานเก่าของครอบครัว จิตใจเธอสับสนระหว่างความกลัวและความโกรธ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือเธอต้องปกป้องจูเนียร์ จู่ๆร่างนั้นยกมือช้าๆ Mae Mali รู้สึกถึงพลังบางอย่างที่รุนแรง มันไม่ใช่เพียงการโจมตีแต่เหมือนการทดสอบ Mae Mali ยืนหยัดด้วยความรักและความกล้า จูเนียร์เกาะแขนแม่แน่นมากขึ้น ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดชั่วขณะ เสียงหัวใจทั้งสองดังชัดเจนกว่าความเงียบรอบตัว ร่างนั้นขยับเข้ามาใกล้ Mae Mali จนแทบสัมผัสได้ Mae Mali หายใจลึกพยายามเรียกความสงบ เธอจำวัฒนธรรมไทยและพิธีกรรมเก่าๆที่แม่เคยสอน และใช้ความเชื่อนั้นเป็นเกราะป้องกัน จู่ๆร่างนั้นหยุดเคลื่อนไหว เหมือนมันตรวจสอบอะไรบางอย่าง Mae Mali ใช้มือสัมผัสรูปปั้นเก่าที่อยู่ในถุง และพูดออกมาเสียงสั่นแต่มั่นคง เรามาเพื่อปกป้องไม่ใช่แก้แค้น เสียงลมพัดใบไม้สั่นไหวเงาที่เคยคุกคามเริ่มอ่อนลง จูเนียร์มองแม่ด้วยสายตาเปี่ยมความหวัง Mae Mali กอดลูกแน่นยิ่งขึ้น ร่างนั้นค่อยๆถอยออกไป แต่สายตายังคงจับจ้องทั้งความรักและความแค้นผสมกัน Mae Mali รู้สึกว่าความลึกลับนี้ยังไม่จบ แต่ในขณะนั้นความกลัวเริ่มเบาลง ความรักและการเสียสละทำให้หัวใจสงบลงเล็กน้อย ทั้งสองเดินไปข้างหน้าในซอย ความมืดไม่สามารถกลบความอบอุ่นของแม่ลูกได้ จูเนียร์ยังคงเกาะแขนแม่แน่น Mae Mali เห็นรอยสัญลักษณ์ไทยโบราณเลือนหายไปในความมืด เหมือนเรื่องราวเก่าถูกปิดบทหนึ่ง แต่หัวใจทั้งสองรู้ว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้สอนอะไรหลายอย่าง ความรักระหว่างแม่ลูกความกล้าหาญและการเสียสละคือพลังที่แท้จริง Mae Mali พูดเบาๆกับลูก เราจะผ่านมันไปด้วยกันไม่มีอะไรทำร้ายเราได้ จูเนียร์พยักหน้าน้ำตาไหลแต่รอยยิ้มเริ่มปรากฏ กรุงเทพคืนนี้ยังคงมืดแต่หัวใจทั้งสองสว่างไสว ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวังและความเข้มแข็ง แม้ว่าจะมีเงาลึกลับตามมาแต่ความรักแม่ลูกไม่อาจถูกทำลาย เสียงรถที่ผ่านซอยที่เงียบสงัดและกลิ่นฝุ่นผสมความชื้น ทุกอย่างสอน Mae Mali ว่าความรักและความเสียสละสามารถเอาชนะความกลัว เธอและจูเนียร์ก้าวต่อไป พร้อมกับความเชื่อในวัฒนธรรมและเรื่องราวที่ยังคงอยู่ในกรุงเทพ ความรักการเสียสละและความลึกลับยังคงอยู่รอบตัว แต่หัวใจแม่ลูกแน่นขึ้นกว่าเดิม เหมือนพลังแห่งความรักสามารถปกป้องทุกสิ่งได้ แม้ร่างเงาลึกลับจะค่อยๆเลือนหายไปแต่ Mae Mali ยังไม่ปล่อยความระมัดระวัง จูเนียร์เกาะมือแม่แน่นทุกฝีเท้าพวกเขาดังสะท้อนในซอยว่าง แสงไฟคมสลัวสาดลงบนพื้นเปียกฝนเมื่อเช้า ทำให้พื้นถนนสะท้อนเหมือนกระจกแตก Mae Mali สัมผัสถึงความหนาวเย็นแผ่วผ่านกระดูก แต่หัวใจของเธออบอุ่นจากความรักที่ถักระหว่างแม่ลูก เสียงฝีเท้าเงียบๆอีกครั้ง เธอหันไปมองด้านหลังแต่ไม่มีใคร แต่ความรู้สึกว่ามีบางสิ่งซ่อนอยู่ไม่เคยหายไป จูเนียร์สูดหายใจลึกพยายามเก็บความกลัว Mae Mali ลูบหัวลูกชายเบาๆเราต้องเดินต่ออย่าหันกลับไปมากเกินไป เสียงเธอสั่นแต่มั่นคงพลังแห่งแม่ส่งผ่านไปยังลูกชาย ทั้งสองเดินต่อไปตามซอยที่แคบ ทุกกำแพงเต็มไปด้วยร่องรอยสัญลักษณ์เก่า เหมือนรอให้ใครมาค้นหาเรื่องราวลับ Mae Mali จำเรื่องเล่าของปู่ย่าที่บอกว่า ในซอยเก่าเหล่านี้มีเรื่องราวที่ต้องเคารพหากล่วงเกินจะนำความโชคร้ายมา ความเชื่อนั้นทำให้หัวใจ Mae Mali เต็มไปด้วยความระมัดระวัง แต่ความรักทำให้เธอก้าวต่อไปด้วยความกล้าหาญ ทันใดนั้นเสียงลมพัดแรง และเงาอีกครั้งปรากฏตรงมุมซอย แต่คราวนี้ไม่ใช่เพียงเงา มันเหมือนร่างกายเต็มรูปแบบ สวมชุดเก่าๆผุๆและสัญลักษณ์โบราณเต็มตัว Mae Mali สูดลมหายใจลึก รู้สึกถึงความเก่าแก่ความลึกลับและความแค้นที่แผ่ซ่านออกมา จูเนียร์ก้มหน้าลงกลัวจนไม่กล้าขยับ Mae Mali กอดลูกแน่นสัญชาตญาณบอกให้เธอปกป้องลูกทุกวิถีทาง ร่างนั้นเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ เสียงฝีเท้าแผ่วเบาแต่ชัดเจนในความมืด Mae Mali รู้ทันทีว่ามันไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา มันเหมือนพลังจากอดีต พลังที่เต็มไปด้วยความโกรธและความแค้น แต่ขณะเดียวกันก็มีบางอย่างในสายตาของมัน เหมือนกำลังรอคอยการชี้นำหรือการตัดสินใจ Mae Mali ค่อยๆล้วงมือในถุง หยิบเครื่องรางโบราณที่แม่เคยให้ มันเป็นวัตถุเล็กๆแต่เต็มไปด้วยพลัง เธอพยายามรวบรวมสติ และพูดเบาๆแต่ชัดเจน เรามาที่นี่เพื่อปกป้องไม่ใช่เพื่อตอบโต้ ร่างนั้นหยุดทันที เงียบสนิทเป็นวินาทีที่ยาวนาน Mae Mali รู้สึกถึงความเชื่อมโยงบางอย่าง เหมือนสายใยระหว่างอดีตและปัจจุบัน จูเนียร์มองแม่สายตาเต็มไปด้วยความหวัง Mae Mali ลูบหัวลูกปลอบใจด้วยความรักและความเข้มแข็ง ร่างนั้นเริ่มเคลื่อนไหวช้าๆถอยหลัง แต่ยังคงมองพวกเขาอยู่ เงียบแต่ความตึงเครียดยังอยู่ Mae Mali และจูเนียร์เดินต่อ พวกเขารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่อยู่รอบตัว ฝีเท้าทั้งสองดังสะท้อนในซอยว่าง แต่ความรักแม่ลูกทำให้พวกเขามั่นใจ Mae Mali พูดเบาๆกับลูกชาย ทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีเราอยู่ด้วยกัน จู่ๆเสียงน้ำหยดดังจากหลังคา สะท้อนบนพื้นเปียกฝน ร่างนั้นหายไปแต่ความรู้สึกว่ามันยังอยู่ตามติด Mae Mali ยืนหยุด สูดลมหายใจลึก หัวใจเต้นแรงแต่เธอยังคงมั่นคง ความรักและการเสียสละคือเกราะที่แท้จริง ทันใดนั้นจูเนียร์สะดุ้ง เขาชี้ไปข้างหน้า บนพื้นถนนปรากฏรอยเท้าเก่าๆลึกลับ เหมือนใครบางคนเพิ่งผ่านไป แต่รอยเท้ากลับดูเก่าและใหม่ในเวลาเดียวกัน Mae Mali มองอย่างระมัดระวัง ความรู้สึกผสมผสานระหว่างความกลัวและความอยากรู้อยากเห็น พลังจากอดีตและความรักจากปัจจุบันชนกันในหัวใจของเธอ ทั้งสองเดินต่อไป ทุกซอยเต็มไปด้วยร่องรอยโบราณ เรื่องราวของความรักการเสียสละและการแก้แค้นสอดประสานกัน Mae Mali รู้ว่าพลังแห่งความรักคือสิ่งเดียวที่สามารถปกป้องจูเนียร์ได้ เธอกอดลูกแน่น จูเนียร์สูดลมหายใจลึกรู้สึกถึงความอบอุ่น แม้ในซอยมืดและลึกลับของกรุงเทพ พวกเขาเดินต่อไป ไม่หันหลังกลับ ไม่พูดแต่ความรักแม่ลูกพูดทุกอย่าง เสียงลมพัดใบไม้กระทบผนังตึก แม้เงาลึกลับยังคงอยู่ในความทรงจำ Mae Mali รู้สึกว่าพวกเขาได้ผ่านบททดสอบ แต่เรื่องราวยังไม่จบ กรุงเทพยังเต็มไปด้วยความลึกลับ และแม่ลูกยังคงต้องใช้ความรักและความกล้าเพื่อผ่านมันไป ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวังและความเข้มแข็ง ทุกขั้นตอนคือบทเรียนของความรักการเสียสละและการเผชิญหน้ากับความลึกลับ Mae Mali และจูเนียร์ก้าวต่อไปในความมืด แต่หัวใจเต็มไปด้วยความสว่าง ความรักแม่ลูกคือพลังที่แท้จริง และพลังนั้นจะปกป้องพวกเขาจนกว่าความลึกลับจะคลี่คลาย หลังจากที่เดินผ่านซอยมืดและเต็มไปด้วยเงาลึกลับมาอย่างยาวนาน Mae Mali และจูเนียร์เริ่มเข้าสู่ย่านที่มีแสงไฟสว่างกว่า อากาศเริ่มอบอุ่นขึ้นกลิ่นขนมปังอบและอาหารไทยลอยมาแตะจมูก เสียงคนคุยและหัวเราะเบาๆจากร้านค้าใกล้ๆทำให้หัวใจทั้งสองสงบลงเล็กน้อย จูเนียร์เริ่มยิ้มแม้เพียงเล็กน้อย Mae Mali มองลูกชายน้ำตาไหลเบาๆแต่เต็มไปด้วยความสุข เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นของโลกใบนี้อีกครั้ง ซอยเก่าที่เคยมืดมิดตอนนี้เริ่มชัดเจนขึ้นด้วยแสงไฟ ทุกสิ่งดูเป็นระเบียบและสงบ Mae Mali หยุดยืนก้มลงมองจูเนียร์ เราผ่านมันมาแล้วนะลูก จูเนียร์ยิ้มและพยักหน้าแม้ยังมีความเหนื่อยล้า แต่ในสายตาเต็มไปด้วยความมั่นใจและความรัก Mae Mali เห็นรูปปั้นโบราณที่พวกเขาพกติดมือยังคงอยู่ เธอวางมันลงอย่างระมัดระวัง ร่างเงาที่คอยติดตามพวกเขาเริ่มจางหายไป เหมือนพลังลึกลับที่เคยคุกคามถูกสงบลงด้วยความรักและความเข้มแข็ง Mae Mali สูดลมหายใจลึก และรู้สึกถึงความสงบในใจครั้งแรกหลังจากเรื่องราวระทึกขวัญที่ผ่านมา พวกเขาเดินต่อไปยังถนนหลัก ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ เสียงรถเสียงคนคุยและเสียงดนตรีไทยเบาๆจากร้านอาหารริมทาง กรุงเทพคืนนี้เหมือนกอดพวกเขาไว้ด้วยความอบอุ่น Mae Mali กอดลูกชายแน่น เราอยู่ด้วยกันเสมอไม่มีอะไรทำร้ายเราได้ จูเนียร์กอดแม่ตอบ ความรักและความอบอุ่นแพร่ซึมไปทั่วหัวใจ Mae Mali ย้อนคิดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา ความกลัวความตึงเครียดและเงาลึกลับ ทุกอย่างสอนเธอว่าความรักและความเสียสละคือพลังที่แท้จริง เธอรู้ว่าการเผชิญหน้ากับความลึกลับไม่ได้ง่าย แต่เมื่อมีความรักและความเข้มแข็งความกลัวก็ไม่สามารถควบคุมใจได้ จูเนียร์เริ่มถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้น Mae Mali เล่าอย่างใจเย็น เรื่องราวของเงาและร่องรอยโบราณ และเรื่องราวเก่าของครอบครัวที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมไทย แต่เธอสอนลูกชายให้เข้าใจว่า บางสิ่งในชีวิตอาจไม่ต้องเข้าใจทุกอย่าง แต่สามารถเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมันด้วยความรักและความเคารพ Mae Mali และจูเนียร์เดินเข้าสู่บ้านเก่าของพวกเขา บ้านที่อบอุ่นและปลอดภัย จูเนียร์ไปยังห้องนอนของเขา Mae Mali นั่งลงบนเก้าอี้ริมหน้าต่าง มองออกไปยังถนนที่พวกเขาเพิ่งผ่านมา แสงไฟส่องผ่านใบไม้สร้างเงาสวยงามบนพื้น ทุกอย่างสงบและเต็มไปด้วยความงดงาม Mae Mali ยกมือขึ้นสัมผัสเครื่องรางโบราณอีกครั้ง ความรักและความกล้าได้เปลี่ยนพลังที่เคยมืดให้กลายเป็นความสงบ จูเนียร์กลับมากอดแม่แน่น พวกเขามองตากันน้ำตาและรอยยิ้มผสมกัน ความรักระหว่างแม่ลูกแข็งแรงยิ่งกว่าความกลัวใดๆ คืนในกรุงเทพเงียบสงบ แต่หัวใจ Mae Mali และจูเนียร์เต็มไปด้วยความอบอุ่น พวกเขารู้แล้วว่าไม่ว่าจะเผชิญกับความลึกลับหรือความท้าทายใดๆ ความรักความเสียสละและความเข้มแข็งของแม่ลูกจะปกป้องพวกเขาเสมอ Mae Mali ลูบหัวลูกชายเบาๆ คืนนี้เราจะพักผ่อนใจให้สงบแล้วพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ จูเนียร์พยักหน้า ความรักและความเชื่อมั่นซึมเข้าสู่หัวใจทั้งสอง แม้เรื่องราวลึกลับจะยังคงอยู่ในความทรงจำ แต่พวกเขาเรียนรู้แล้วว่าความรักแม่ลูกเป็นแสงสว่างที่สามารถนำทางทุกสิ่ง Mae Mali ลุกขึ้นมองออกไปนอกหน้าต่าง กรุงเทพคืนนี้ยังคงสว่างไสวด้วยแสงไฟเมือง แต่ในหัวใจเธอสงบและเต็มไปด้วยความสุข จูเนียร์นอนหลับไปในอ้อมแขนของแม่ ความเหนื่อยล้าความกลัวและความตึงเครียดละลายหายไป เหลือเพียงความรักความอบอุ่นและความเข้มแข็ง Mae Mali ปิดหน้าต่าง นั่งลงพักผ่อน หัวใจเต็มไปด้วยความสำนึกและความกตัญญู ความรักแม่ลูกชนะทุกความกลัว และความสงบนี้จะอยู่กับพวกเขาเสมอ กรุงเทพอาจเต็มไปด้วยเรื่องราวลึกลับ แต่พลังแห่งความรักแม่ลูกไม่มีวันถูกทำลาย เช้าวันรุ่งขึ้นแสงแดดอ่อนๆสาดเข้ามา Mae Mali และจูเนียร์ตื่นขึ้นพร้อมรอยยิ้ม เรื่องราวเมื่อคืนเป็นบทเรียนที่ล้ำค่า สอนให้รู้จักความกล้าความรักและการเสียสละ พวกเขารู้ว่าไม่ว่าชีวิตจะเต็มไปด้วยความท้าทายหรือความลึกลับเพียงใด แม่และลูกจะก้าวผ่านไปด้วยกัน Mae Mali กอดลูกแน่นอีกครั้ง เราจะอยู่ด้วยกันเสมอ จูเนียร์พยักหน้าน้ำตาแห่งความสุขและความอบอุ่นไหลออก สองหัวใจเชื่อมโยงกันแน่นยิ่งกว่าเดิม กรุงเทพยังคงคึกคักแต่หัวใจของแม่ลูกสงบและแข็งแรง พวกเขาพร้อมเผชิญทุกสิ่งในอนาคตด้วยความรักที่ไม่สิ้นสุด